วันนี้พานิดหน่อย ไปเยี่ยมเจ้าอ้วนเพื่อนๆเมื่อคืนเจ้าอ้วนอยู่โรงพยาบาลทั้งคืน เช้านี้จะไป ไปหาเจ้าอ้วนนะ ก็จะพานิดหน่อยไปด้วยแล้วเอานิดหน่อยไปฉีดวัคซีนด้วย น้องยังไม่ได้วัคซีน เดี๋ยวจะมีอาการเหมือนเจ้าอ้วน แล้วมัน มันแย่กว่าต้องป้องกันไว้ก่อนเจ้าอ้วนยังไม่ทันได้ฉีดวัคซีนเพื่อนๆ ก็โดน เชื้อนี้โจมตีไปก่อน วันนี้จะพานิดหน่อย ไปเยี่ยมเจ้าอ้วน ไปดูเจ้าอ้วนเอออาจจะมีกำลังใจก็ได้เพื่อน ป่ะ ไปกัน ไปหาพี่อ้วนกัน วันนี้พานิดหน่อยมาหาอ้วน มาเยี่ยมอ้วนตอนเช้า มาดูอาการอ้วนเมื่อคืนอ้วนนอนโรงพยาบาล อ่ะนิดหน่อยกัน เมื่อคืนอ้วนนอนโรงพยาบาลเมื่อคืนนิดหน่อยปล่อยไม่ได้เลยดื้อมาก โอ้โหมี วันนี้มีเพื่อนด้วย อ๋อ โอ้ ตาสวยแล้วนะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอ้วน ป้าป้าเองป้าป้าเองมา อ้าว โอ้ อืม
เดี๋ยวคุณหมอจะแปลงให้ใหม่นะคะเพราะนี่เพราะว่าขานี้บวม
ไป
น้องคนนี้ก็จะ หันหน้าอย่างเงี้ยขาบวมแล้ว
หันหน้ามาเนี่ย ไม่ต้องถ่ายละพอละ ปิดนะ